ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพี่เหน่งสายฮานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ หรือว่าสวนข้างบ้านของผมนะครับ ว่าตอนนี้ยังอยู่ดีหรือเปล่า ยังเลี้ยงกันอยู่หรือเปล่า และยังคงสวยอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ไปชมกันเลยครับ ครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าต้นไม้ในสวนข้างบ้านผมนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นบอนหูช้างด่างเหลืองหรือว่าต้นบอนหูช้างด่างขาวนะครับ ก็ยังคงความสวยงามเช่นเคยนะครับ และที่สำคัญนะครับ แม้จะเวลาผ่านไปเท่าไหร่นะครับ ความสวยงามบนใบหรือว่าลายเหลืองบนใบนะครับ หรือว่าความด่างเหลืองนะครับ บนใบก็จะยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าต้นไม้ที่ผมเคยแบ่งเพื่อนๆไปในช่วงที่มีการขายเปิดแบ่งให้ไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังนี่ครับ ยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า ใบไม้ที่มีความด่างครับ เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ว่าจะมีการอาการเขาเรียกว่าการช้ำน้ำหรือว่าใบไหม้นะครับ อันนี้เพราะว่าต้นไม้นั้นโดนแดดนะครับ จะเห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆ มีความด่างเหลืองนะครับ ความด่างแบบลายสเตียแบบนี้นะครับ ลายด่างทั่วๆใบแบบนี้นะครับ ก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิมนะครับ ยังคงมีความสวยงามนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าผมเนี่ยหลงใหลในต้นไม้ชนิดนี้มากนะครับ จะเห็นเลยครับว่ามียิ่งมีเยอะผมก็รู้สึกว่ายิ่งรู้สึกรู้สึกรักและก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ยังมีคงมีหน่อออกมาอีกเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้แยกนะครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งช่วงเวลา ช่วงนี้ยิ่งเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ หน่อก็ยิ่งเยอะมากๆนะครับ ก็บางทีก็ยังคิดว่าจะหาเวลาแยกสักช่วงหนึ่งนะครับ ดูครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห ดูความด่างเหลืองสวยนะครับ บอกแล้วครับว่าเสน่ห์ของต้นบอนหูช้างด่างเหลือง เสน่ห์บอนหูช้างด่างขาวนั้นมีความสวยอย่างไรก็ดูเอาเลยกันครับว่าทำไมผมถึงหลงรักขนาดนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆจะมาเล่าให้เพื่อน รอชมติดตามได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ